สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะเดี๋ยว ผมจะ มาแนะนำนะครับวิธีการ ถนอมสายชาร์จนะครับของ iPhone นะครับซึ่ง รู้สึกว่า คนที่ใช้ iPhone เนี่ยเราจะเจอสาย นะครับที่มีปัญหาก็คือ เป็นสายชาร์จ iPhone เนี่ยนะครับมันจะเกิดการขาดในตรงนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ ป้องกันนะครับก็ ผมก็ดูจาก YouTube มานะครับแล้วก็ ลองมาทำตามดูนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้คือ วันนี้เราจะใช้ท่อหด เป็นแบบนี้นะครับ ขนาด 6 มิลนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับก็ใช้กรรไกรตัดนะครับมีกรรไกรแล้ว เราก็ตัด ตอนนี้ผมตัดมาแล้วนะครับแล้วก็มันจะได้ ตัดมาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยพอดีเลย นะครับ ขนาดเนี้ย นะครับ ตัดเป็น2อันนะครับ ก็คือ อีกมันจะมีอยู่2ด้านนะครับ ก็เวลาใส่ก็ให้ใส่ด้านนี้ไปนะครับ สำหรับ iPhone 5 นะ iPhone 5s อะไรพวกนี้นะครับ ของพวก CS ก็น่าจะต้องใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยก็ใส่ท่อหดไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ใช้ไฟแช็กลนหรือว่าใช้ไดร์เป่าผมก็ได้ครับลนนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับเพราะว่า อาจจะ กลัวมันจะไหม้นะครับไหม้เกินไปแล้วมันก็จะทำให้แตกนะครับแล้วก็ใช้ครีมตัวนี้หนีบ ดันปลายตรงนี้นิดนึง นะครับ เพื่อความร้อน มันจะได้ไม่ถึงมือเรานะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบ ไดร์เป่าผมนิดนึง เอาแบบร้อนๆเลยนะครับ มันก็จะ เป่าได้ดี ท่อหดเนี่ยก็คือซื้อได้ตามร้านขายอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับจะมีขาย นะครับ ไอตัวนี้ที่เห็นสายเนี่ยเป็นสี <laughs> ผมก็ใช้ไอตัวที่เป็น ขดพลาสติกนะครับ มาทำให้มีสีสันอันนี้ก็ ช่วยให้สายพวกเนี้ย นะครับสายพวกนี้ก็ ไม่ค่อยขาดในส่วนใหญ่เขาจะขาดตรงข้อต่อตรงที่ผมชี้ไปตอนแรกเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมาไดเป่าดู เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้มันก็จะแข็งเนี่ยเวลาเสียบชาร์จปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันก็จะไม่งอ นะครับมันก็จะอยู่คงทนเลย นะครับ ร้อนครับถ้าไม่ใช้ครีมคีบเมื่อกี้มันก็จะร้อน เนี่ยมันก็จะมีปัญหาช่วงนี้ครับ ที่มันจะทำให้ ข้อต่อเรามีปัญหา ตอนนี้เราก็ดามไปแล้ว นี่ครับ ช่วยได้ครับ ทีนี้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งเนี่ยผมก็จะใส่ ให้ถึงตรงนี้นะครับ มันจะใส่พอดีเลย นะ ให้มัน หุ้มตรงปลายตรงเนี้ยนะครับ ช่วงเนี้ยเพราะว่ามันก็จะล็อก ตรงนี้นะครับช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ด้วย เนี่ยมันก็จะล้างกันไว้พอดีเลยนะครับ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ นะครับเหมือนเดิมครับใช้ไดร์เป่า เรียบร้อย เห็นไหมครับ ก็จะ ยึด ช่วงนี้นะ มันก็จะเข้ากับสายสีของผมพอดีผมก็เลือกสีมาให้มันตรงกับสาย นะครับ ก็เรียบร้อย นะครับ สองด้าน นะฮะ ช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ ก็สำหรับใครที่ เกิดอาการที่มันมีสายขาดในตรงขั้วเนี่ยนะครับผมก็แนะนำวิธีนี้แล้วกันนะครับก็จะช่วยให้ ถนอมสายยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ